ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับได้คู่ชิงชนะเลิศกันแล้วนะครับระหว่างเรอัลมาดริดครับ กับลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหเรียกกันได้ว่าพลิกนรกเลยครับสำหรับชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเอาชนะทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับผมที่สตาดเดอฟรองซ์นะครับปารีสนะครับโอ้โหเรียกกันว่าสุดมันเลยครับ สำหรับราชันชุดขาวยังเป็นเจ้ายุโรปอยู่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีให้กันอีกสองถ้วยครับยูโรปาลีกแล้วก็ถ้วยน้องใหม่อย่างยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ สี่คู่นะครับประกอบไปด้วยคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ที่ชิงความได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมนะครับ คู่ที่สองครับ กลาสโกว์เรนเจอร์ครับ เจอกับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับอีกทีมแกร่งจากเยอรมันนะครับ ถ้วยนี้เนี่ยเยอรมันนะครับ สองทีมเนี่ยจะเข้าชิงกันเองหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีทีมจากสกอตแลนด์หรืออังกฤษนะครับเข้าไปชิง ใน นัดชิงชนะเลิศนะครับ อีกถ้วยหนึ่งครับน้องใหม่น่าสนใจสำหรับถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เป็นทางด้านของ อาร์ เอส โรม่านะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับ เรียกได้ว่าสุดมันกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสองถ้วยนี้นะครับเหล่าร้อยหลาวันนี้หยิบยกกันมาสี่ทีมนะครับสี่คู่นะครับขอโทษทีครับสี่คู่แปดทีมนะครับ ไปดูกันที่เอเชียนแฮนดี้แคปกันก่อนนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านเนี่ยเปิดราคาที่ปปนะครับกับเวสต์แฮมนะครับคู่สองเป็นทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับบุกไปเยือนกลาสโกว์เรนเจอร์แล้วก็ต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ ไปกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกครับเป็น อาร์ เอส โรม่าครับเลกที่สองนัดที่สองแบบนี้เปิดราคาที่ครึ่งลูกกับเลสเตอร์ซิตี้ คู่สุดท้ายปิดท้ายรายการกันที่โอลิมปิกมาร์เซย์ครับ เปิดราคามาที่ปปนะครับกับเฟเยนูร์ดนะครับซึ่งนัดแรกเนี่ยเฟเยนูร์ดชิงความได้เปรียบมาก่อนแล้วนะครับ วันนี้นะครับสี่คู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับกับเหล่าร้อยเหลาวันนี้จะเป็นยังไงครับไปกันที่บทวิเคราะห์กันต่อเลยครับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านรับการเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเตะกันตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ Deutsche Bank Park นะครับอุณหภูมิ สิบสาม องศาเองครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยคู่นี้เจอมาครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคือครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชิงความได้เปรียบชนะเวสต์แฮมในบ้านมาก่อนแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยมาดูความพร้อมนะครับแล้วก็ผลงานครับของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเจอกันในเลกที่สองครับ ทางด้านของเจ้าบ้านครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพิ่งบุกไปเยือนเลเวอร์คูเซนแล้วก็โดนอัดมันครับสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเอาชนะทางด้านของเวสต์แฮมมาได้ สองหนึ่ง เสมอฮอฟเฟนไฮม์ สองสอง แพ้ยูเนียนเบอร์ลิน สองศูนย์ ในการไปเยือน ชนะบาร์เซโลนามา สามสอง แล้วก็แพ้ให้กับไฟบวกนะครับ สองประตูต่อหนึ่ง ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ทางด้านของเวสต์แฮมผู้มาเยือนบ้างครับแพ้มาสามนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับรูปเกมดีกว่าชัดเจนครับ แต่แพ้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตนี่แหละครับสองประตูต่อหนึ่งบุกไปเยือนเชลซีก็แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านของเวสต์แฮมเสมอกับเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง ชนะลียง สามศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับสองประตูต่อศูนย์ผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางด้านของ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับเพิ่งเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์มา สองสอง แพ้ไฟบวก สองหนึ่ง เสมอบาร์เซโลนามา หนึ่งหนึ่ง เสมอกับกรอยเทอร์เฟิร์ส ศูนย์ศูนย์ แพ้เรอัลเบติส หนึ่งศูนย์ ชนะโบคุม สองประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของเวสต์แฮม หก นัดหลังที่ผ่านมาชนะแค่นัดเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยแพ้ถึงห้านัด ยิงได้แค่สี่ลูกนะครับสามลูกอยู่ในนัดที่ชนะลียงนะครับที่เหลือเนี่ยยิงได้ลูกเดียวก็คือแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดล่าสุดแพ้ให้กับเชลซีในการเป็นทีมเยือนใน หนึ่งศูนย์ ชนะลียง สามศูนย์ ในการเป็นทีมเยือนชนะอ่าแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดครับ สองศูนย์ แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามหนึ่ง แพ้เซบีย่า หนึ่งศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้เป็นการไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตใน การไปเยือนทางด้านของเยอรมันนะครับช่วงนี้ของเวสต์แฮมนะครับก็ต้องดูนะครับว่าไปเยอรมันนัดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูเรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอยู่ที่สามคะแนนเวสต์แฮมอยู่ที่สามคะแนนเช่นเดียวกันนัดหน้าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับมุนเชนกันบลักในบอลลีกของตัวเองนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของฤดูกาลไปเยือนทางด้านของไมนซ์นะครับถ้า รอบนี้เข้ารอบก็ยังมีนัดชิงชนะเลิศของยูโรป้ากันต่อนะครับ ถ้าใครชนะนัดนี้นะครับผม ทางด้านของเวสต์แฮมครับนัดนี้ไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่สามคะแนนนัดหน้าไปเยือนนอริชนะครับหลังจากนั้นเจอกับแมนซิตี้ต่อเลยนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยไปเยือนทางด้านของไบรตันนะครับ บอลลีกไม่มีห่วงกันแล้วนะครับสำหรับทั้งคู่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่านัดนี้จะซัดกันยังไงครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมนัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอลแล้วก็แพ้ไปเนี่ยรูปเกมเนี่ยดีกว่าชัดเจนครับ แต่ความผิดพลาดและก็ วินัยเกมรับครับยังเสียสมาธิอยู่นะครับแล้วก็โดนอาร์เซนอลครับ เบียดบี้แล้วก็บดอัดเข้าไปชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้เป็นทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตครับราคาเนี่ยเปิดที่ราคาปปนะครับ น่าสนใจครับสำหรับเลกที่สองนัดที่สองแบบนี้นะครับเสมอเข้ารอบครับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตในชิงความได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับผู้เล่นเนี่ยจะเต็มกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับผลงานชัดเจนกว่าแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเหมือนจะปล่อยเลยนะครับให้ทางด้านของ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชนะไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ครับเพื่อที่จะมารับ ในนัดนี้ครับพักหลายตัวนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ต แต่เหล่าร้อยหลาก็ยังเชื่อว่าครับเวสต์แฮมน่าจะมีดีที่พอที่จะลุ้น เบียดชนะและก็อาจจะต้องเตะกันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกันในคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เวสต์แฮมครับราคาปอปอครับผมในคู่แรกกันแบบนี้ครับ คู่ที่สองครับไปกันที่ กลาสโกว์นะครับสกอตแลนด์ เรนเจอร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของ อาร์ บี Leipzig นะครับเตะกันตีสองเช่นเดียวกันครับที่ไอ ไอบล็อกสเตเดียมนะครับอุณหภูมิสิบเอ็ดองศาครับเมฆครึ้มเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เจอมาครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็คือครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของ อาร์ บี Leipzig นะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้าน การเดินทางวันนี้จากไลป์ซิกนะครับมาที่กลาสโกว์ใน หนึ่งพันสองร้อย กับอีกห้ากิโลเมตรครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อครับ เรนเจอร์เพิ่งเสมอกับเซลติกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบอลลีกครับก่อนหน้านั้นแพ้กับ อาร์ บี ไลป์ซิกในเลกแรกเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่เหลือเนี่ยชนะมาเทอร์เวลนะครับ สามหนึ่ง เสมอกับเซลติก หนึ่งหนึ่ง ใน เอฟ เอ ครับชนะบลาก้า สองหนึ่ง ชนะเซนต์เมอร์เรนนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์ ทางด้านของไลป์ซิกนะครับ เก็บตัวผู้เล่นนัดล่าสุดบุกไปเยือนทางด้านของมุนเช่นกันบลักแล้วก็แพ้มาสามประตูต่อหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยชนะเรนเจอร์นะครับ หนึ่งศูนย์ แพ้ยูเนียนเบอร์ลิน สองหนึ่ง ครับ ชนะยูเนียนเบอร์ลิน สองหนึ่ง ในเดฟเอโพคาแล้วก็ชนะทางด้านของเลเวอร์คูเซ่น หนึ่งศูนย์ ชนะอาตาลันตาสองประตูต่อศูนย์นะครับ เรียกกันได้ว่า อาร์ บี ไลป์ซิกก็ยังมีดีพอนะครับที่จะ ชนะทางด้านของ ทีมใหญ่ๆมาได้นะครับทางด้านของเรนเจอร์นับเฉพาะเกมในบ้านครับมีแพ้นัดเดียวเท่านั้นครับที่เหลือเนี่ยชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะทางด้านของบลาก้ามาได้สองประตูต่อหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยแพ้เซลติก สองหนึ่ง ครับชนะทางด้านของเซเวนาเซเวเดนสเวดานะครับสามประตูต่อศูนย์ชนะอัลบดิน หนึ่งศูนย์ ครับเสมอมาเทเวล สองสอง เสมอกับดอร์ทมุนด์นะครับสองประตูต่อสองนะครับ ทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนทางด้านของมุนเช่นกันบักแพ้มา สามหนึ่ง ในสถิติของการเป็นทีมเยือนนะครับสามประตูต่อหนึ่งที่เหลือเนี่ยชนะเลเวอร์คูเซ่น หนึ่งศูนย์ ชนะอาตาลันตา สองศูนย์ นะครับชนะดอร์ทมุนด์ สี่หนึ่ง ชนะกรอยเทอร์เฟิร์ส หกหนึ่ง นะครับชนะฮันโนเวอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ เกมเยือนค่อนข้างดีครับทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกแต่สะดุดมาในนัดล่าสุดในแพ้ให้กับมุนเช่นกันบักมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเรนเจอร์เนี่ยอยู่ที่สี่คะแนนครับ อาร์ บี ไลป์ซิกบุกมาเยือนเรนเจอร์ถึงสกอตแลนด์แบบนี้ก็ห้าคะแนนครับเรนเจอร์นั้นน่าเจอกับดันดียูไนเต็ดนะครับเจอรถคันที่ยังเป็นเกมในบ้านสองนัดติดหลังจากนั้นต้องไปเยือนฮาร์สนะครับในเกมสุดท้ายของลีก ปีนี้นะครับทางด้านของเรนเจอร์ทางด้านของ อาร์ บี Leipzig ครับนัดหน้าเปิดบ้านรับเอาก์สบวร์กนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับไปเยือนทางด้านของอาร์เมเนียบิเลฟิลด์นะครับเป็นนัดปิดท้ายส่งท้ายฤดูกาลนี้นะครับผู้เล่นเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยวันนี้เต็มแน่นอนนะครับ ได้เปรียบมาในนัดแรกก็จริงครับสำหรับ อาร์ บี Leipzig นะครับเกมเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับหลังจากที่เห็นกันในนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของ อาร์ บี Leipzig นะครับ แต่มาเยือนสกอตแลนด์วันนี้เป็นงานไม่ง่ายนะครับสำหรับ อาร์ บี Leipzig กันในวันนี้ เหล่าร้อยหลามองว่าครับถึงลีกที่จะต่างชั้นกันก็จริงนะครับแต่ทางด้านของ อาร์ บี Leipzig เนี่ยความผิดพลาดในกองหลังก็ยังมีให้เห็นอยู่ประจำนะครับแล้วก็สมาธิหลุดประจำนะครับสกอร์สูงคู่นี้อาจจะกลับมานะครับในนัดนี้นะครับ เรียกกันว่าเรนเจอร์บุกใส่เนี่ยอย่างแน่นอนครับสำหรับนัดนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับทางด้านของเรนเจอร์ อาร์ บี Leipzig อาจจะรอรับแล้วก็โต้กลับนะครับ มีลุ้นครับที่จะสกอร์สูงนะครับสำหรับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับคู่นี้เป็นทางด้านของ อาร์ บี Leipzig ต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับ เรนเจอร์ในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งครับหลังจากที่สเตเฟนเจอราร์ดทำทีมมาก่อนแล้วก็มีทางด้านของผู้จัดการทีมคนใหม่มาสานต่อนะครับ ลูกทีมนะครับแล้วก็ระบบในการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับ อาร์ บี Leipzig นะครับเรียกกันว่าคู่นี้เนี่ย เป็นฟุตบอลยุคใหม่นะครับโมเดลของฟุตบอลยุคใหม่น่าสนใจน่าติดตามกันอีกคู่หนึ่งครับดวลกันมันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านเรนเจอร์เนี่ยบุกอัดเข้าใส่ทางด้านของ อาร์ บี Leipzig ตั้งแต่ ห้า นาทีแรกเป็นแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้รองที่เรนเจอร์ครับครึ่งควบลูกครับผมในคู่ที่สองของถ้วยยูโรปาลีกในวันนี้ครับ ไปกันที่อีกถ้วยหนึ่งครับเป็นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับทีมใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับ หมาป่าแห่งกรุงโรมครับ อาร์ เอส โรม่านะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามวันนี้เตะกันตีสองตรงที่สตาดิโอโอลิมปิโกอุณหภูมิ สิบห้า องศาครับเมฆครึ้มอีกเช่นเคยครับคู่นี้เจอมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือครั้งล่าสุดนะครับที่บ้านของเลสเตอร์เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยที่โรม่าขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกนะครับเลสเตอร์ไล่ตามตีเสมอได้นะครับ การเดินทางวันนี้จากเลสเตอร์นะครับมาที่โรมเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรครับผลงานของทั้งคู่กันต่อครับ หก นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของโรม่าก่อนเพิ่งจะเสมอกับโบโลญญามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเลสเตอร์นี่แหละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน สามหนึ่ง เสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง ชนะโบโดกลิมนะครับ สี่ศูนย์ ในบ้านชนะซาแลนิทาน่าสองประตูต่อหนึ่งในบ้านนะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์มาสามประตูต่อหนึ่งครับเกมเยือนก็ยังไม่ดีอีกเช่นเคยทางด้านของเลสเตอร์เสมอโรม่าในบ้านครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง แพ้นิวคาสเซิลเกมเยือนนะครับสองประตูต่อหนึ่งชนะทางด้านของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนมาสองประตูต่อหนึ่งครับ ทางด้านของโรม่าครับนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย หก นัดหลังนะครับ ชนะถึง สี่ นัดเสมอ สอง นัดยังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดเสมอกับโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ ชนะโบโดกลิม สี่ศูนย์ ชนะซาแลนิทาน่า สองหนึ่ง ชนะลาซิโอ สามศูนย์ เสมอวิเทสนะครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะอาตาลันตา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในบ้านนะครับทางด้านของโรม่า ทางด้านของเลสเตอร์ทีมเยือนผู้มาเยือนสถิติ หก นัดหลังในเกมเยือนเนี่ยแพ้ สาม เสมอ สอง ชนะ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับ ล่าสุดก็แพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สามหนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล สองหนึ่ง ชนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน สอง ประตูต่อหนึ่ง เสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับแรนนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ ผลงานเกมเยือนยังไม่ค่อยดีนะครับ ยังมีหลุดให้เห็นอยู่ วันนี้เนี่ยเรตติ้งคะแนนความยากต่อครับ โรม่าอยู่ที่ สาม คะแนนครับ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้วันนี้อยู่ที่ สอง คะแนนไม่มีอะไรจะเสียเช่นเดียวกันนะครับ โรม่าอยู่ที่ สาม คะแนน เพราะว่านัดแรกเนี่ยได้เปรียบมานะครับ เสมอมาในบ้านของเลสเตอร์ แต่นัดนี้ถ้าเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็ยังต่อเวลาได้อยู่นะครับ ทางด้านของเลสเตอร์ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเป็นทางด้านของโรม่าเนี่ยลูกทีมของมูรินโญ่วันนี้ น่าจะต้องดวลกับล็อเจอร์กันอย่างสุดมันอีกเช่นเคยครับสำหรับคู่นี้ ไม่มีรถบัสแน่นอนครับ บุกเข้าใส่กันตั้งแต่นาทีแรกแน่นอนครับ คู่นี้เป็นทางด้านของโรม่าครับต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับเลสเตอร์เป็นฝ่ายรองอยู่ที่ครึ่งลูก มองไว้ว่าคู่นี้มีได้เสียแน่นอนครับสำหรับ เก้าสิบ นาทีในเอเชียนแฮนดิแคปนะครับ ความเห็นของสื่อต่างชาติเนี่ยให้เสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เหล่าร้อยหลามองว่าครับโรม่าความพร้อมในบ้านดีกว่านะครับ เพราะสถิติในบ้านเนี่ยไม่แพ้ใครมา หก นัดติดแล้ว แล้วก็รูปเกมเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับ แต่นัดล่าสุดที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ยมีความผิดพลาดอยู่เล็กน้อยเท่านั้นที่โดนลูกตีเสมอนะครับ ที่เหลือเนี่ยครองเกมได้เหนือกว่าชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับในบ้านของโรม่าหมาป่าวันนี้เก็บชัยชนะได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นให้ต่อที่โรม่าครับ ครึ่งลูกหรือราคาปอปอครับผมในคู่นี้ครับ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายของรายการครับ อยู่ในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โอ เอ็ม ครับ โอลิมปิกมาเซยเปิดบ้านรับการเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับ ในการเตะกันวันนี้ตีสองเช่นเดียวกันนะครับ ที่ Orange Velodrome นะครับ อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศาครับ เมฆครึ้มเต็มท้องฟ้า คู่นี้เจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ สถิติก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเฟเยนูร์ดนัดแรกเนี่ย ชนะไปก่อนครับ สาม ประตูต่อสอง เรียกกันได้ว่าสุดมันเลยครับสำหรับคู่นี้พลิกไปพลิกมาสุดท้ายเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดชนะไป สาม ประตูต่อสอง คู่นี้เนี่ยสกอร์สูงอาจจะมีครับในเลกสองแบบนี้ครับ ทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยก่อนนะครับ หก นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ สาม แพ้ สาม นะครับ สถิติของเขาเนี่ยครับ นัดล่าสุดเนี่ยสองนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทั้งสองนัดนะครับแพ้ สามศูนย์ ให้กับลียงแพ้ สามสอง ให้กับเฟเยนูร์ดเลกแรกที่เจอกันมาครับชนะแรงนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะน้อง สามประตูต่อสอง แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง สองประตูต่อหนึ่ง ชนะทางด้านของ พี เอ โอ เค นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นทางด้านของเฟเยนูร์ดหกนัดหลังที่ผ่านมาไม่แพ้ใครนะครับชนะถึงห้านัด เสมอหนึ่งนัดครับผลงานยอดเยี่ยมมากครับสำหรับทีมมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะทางด้านของฟอร์นาซิตาร์มาในลีกของตัวเองนะครับสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเลกแรกเนี่ยชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ สามสอง ชนะอูเทรคครับ สองหนึ่ง ชนะ ปาอ่าสลาเวียปรากนะครับสามประตูต่อหนึ่งชนะ เฮอราเคลสนะครับอาเลโมสี่ประตูต่อหนึ่งแต่ก็ยังมีเสียประตูอยู่ทุกนัดอยู่นะครับทางด้านของเฟเยนูร์ดแล้วก็เสมอกับสลาเวียปรากไปสามประตูต่อสามนะครับ เรียกกันว่าคู่นี้เนี่ย สกอร์สูงอาจจะกลับมาอีกแล้วนะครับคู่นี้ก็ยังเชียร์ที่สกอร์สูงครับทางด้านของเฟเยนูร์ดยิงได้เยอะก็จริงแต่ก็ยังมีเสียประตูทุกนัดนะครับ ยิงได้เกินสองลูกทุกนัดนะครับสองขึ้นทั้งนั้นนะครับทางด้านของเฟเยนูร์ด ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านทางด้านของ โอ เอ็ม บ้างครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ให้กับลียงมา สามศูนย์ ชนะน้อง สามสอง ชนะมงปิเย่ สองศูนย์ ชนะ พี เอ โอ เค สองหนึ่ง ชนะนีสนะครับ สองหนึ่ง ชนะบาเซล สองประตูต่อหนึ่ง เสียประตูเกือบทุกนัดอีกเช่นกันนะครับทางด้านของ โอ เอ็ม ทางด้านของเฟเยนูร์ดบ้างครับนับเฉพาะเกมเยือนชนะถึงห้านัดนะครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เสียประตูทุกนัดเช่นเคยนะครับทางด้านของเฟเยนูร์ดแต่ก็ยิงได้เยอะเช่นเคยนะครับ นัดล่าสุดบุกไปเยือนฟอร์ทูน่าซิตาร์ดนะครับชนะมา สามหนึ่ง ชนะสลาเวียปรากมา สามหนึ่ง ชนะ เฮอราเคลสอาเลโมครับ สี่หนึ่ง แพ้อาแจ็ก สามสอง ชนะสโวเลนะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะทางด้านของปาติซานมานะครับห้าประตูต่อสองนะครับ เรียกกันว่าทางด้านของเฟเยนูร์ดเนี่ย ยิงได้เยอะก็จริงครับกองหน้ายิงเยอะกองหลังก็มีรั่วประจำนะครับ เสียเกือบทุกนัดนะครับทางด้านของเฟเยนูร์ด คะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของโอลิมปิกมาเซยอยู่ที่สามคะแนนเฟเยนูร์ดอยู่ที่สี่คะแนนนะครับนัดหน้าโอลิมปิกมาเซยไปเยือนลอริยองนะครับ ที่เหลือสองนัดเนี่ยต้องไปเยือนแรนเจอกับสตาร์บุกในบ้านนัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับ ทางด้านของเฟเยนูร์ดครับนัดนี้สี่คะแนนนัดหน้าเจอ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับ ไปเยือนโกเฮดอีเกิลแล้วก็ปิดท้ายฤดูกาลที่เปิดบ้านรับทเวนเต้นะครับ เรียกกันได้ว่าวันนี้ก็มีความยากอยู่นะครับทางด้านของคู่นี้ครับทางด้านของเฟเยนูร์ดเนี่ยชนะมาในนัดแรกนะครับ กองหน้าวิ่งจริงๆนะครับวิ่งกระจายเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านอย่างมาร์เซย์เนี่ยต่อมาที่ราคาปปนะครับกับเฟเยนูร์ดที่ชนะมาในนัดแรก กลับมาเล่นในบ้านของ โอ เอ็ม นัดนี้ไม่ไม่ง่ายเลยครับสำหรับเฟเยนูร์ดที่จะ เข้ามาแล้วก็เบียดเข้ารอบนะครับเพราะฉะนั้น โอ เอ็ม นะครับ เป็นเจ้ายุโรปเคยเป็นเจ้ายุโรปมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนสำหรับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับโอลิมปิกมาเซยนะครับแพ้มาสองนัดติดก็จริงครับนัดนี้ต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้นะครับโดยการเข้ารอบชิงนะครับ มีอยู่ถ้วยเดียวแล้วนะครับที่ต้องลุ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างมาร์เซยนะครับราคาปปปิดท้าย ในกันในวันนี้เลยนะครับผมครบจบทั้งสี่คู่นะครับมาทวนกันอีกทีนึงครับ คู่แรกในยูโรปาลีกนะครับให้รองที่เวสต์แฮมนะครับกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยรองที่เวสต์แฮมราคาปปนะครับคู่สองต่อที่แรนอ่ารองที่เรนเจอร์นะครับกับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับครึ่งควบลูกคู่ที่สามต่อที่โรม่าครับครึ่งลูกคู่ที่สี่ต่อที่โอลิมปิกมาร์เซย์ครับราคาปปครับครบจบทั้งสี่คู่กันในวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมากๆนะครับสำหรับเหล่าร้อยหลานะครับ กดติดตามกดแจ้งเตือนกันได้นะครับคอมเมนต์กันได้ข้างล่างเพจของเรานะครับหรือช่องทาง YouTube Channel ของเราครับเหลาร้อยหลาแบบนี้ได้นะครับทุกวันครับมีทีเด็ดดีๆมันๆแบบนี้ให้ทุกวันเสิร์ฟให้ทุกวันนะครับ กดติดตามกดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกเช่นเคยครับกับเหลาร้อยหลาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ